สวัสดีครับ เอ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้า สวัสดีไปยังพี่ๆนานาสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับอ่ะอัปเดตสินค้าให้ชมกันต่อครับผมสำหรับคลิปนี้ พามาชมเป็นตัว Power Amp เป็นตัวใหม่นะครับผมในนามของแบรนด์ Microtech เหมือนเดิม นี่เป็น สี่ Channel นะครับผมมี เอ็ม ที สี่พันแปด Mark ทู นะครับ และก็ตัว เอ็ม ที สี่พันสี่ Mark ทู อ่าปกติมันจะมีตัว เอ็ม ที สี่พันสี่ นะครับและก็ เอ็ม ที สี่พันแปด ตัวธรรมดานะครับอ่าตัวนี้เป็นตัวออกใหม่นะครับผมก็เป็น Mark ทู มา นี่เดี๋ยวมาดูความแตกต่างนะครับผมระหว่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ แตกต่างกันยังไงนะครับอ่าเบื้องต้นดูดู อ่าตัว Power Amp กันก่อนนะครับนี่ประมาณนี้นะครับด้านหน้าของตัวเครื่อง เป็น Power Amp สี่ Channel นะครับสำหรับท่านที่หาใช้งาน เป็นสินค้าใหม่มือหนึ่ง ด้านหลังนะครับ สินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับผมมีประกัน หนึ่ง ปีทุกตัวนะครับ อาจารย์ท่านใดซื้อไปก็ อย่าลืมนะครับผมสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับ เพื่อรับสิทธิประกัน หนึ่ง ปีไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้ย้ำไว้เลยนะครับผมกับพี่ๆนะนะ สำหรับท่านที่ซื้อ อชุดเครื่องเสียงของแบรนด์ Microtech นะครับสินค้าใหม่มือหนึ่ง ลงทะเบียนประกันไว้ด้วย รับสิทธิประกัน หนึ่ง ปีนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันนะครับผมปกติมันจะมี เอ็ม ที สี่พันสี่ นะครับผมไม่มี Mark ทู นะ ถ้าเป็นรุ่นก่อนนะครับผมนี่ เอ็ม ที สี่พันแปด ก็ เอ็ม ที สี่พันแปด เฉยๆนะครับอ่าตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับอ่ามี Mark ทู นะครับ อ่ะแตกต่างกันยังไงนะครับผม หลักๆเลยก็คือ แตกต่างกันที่ตัวกำลังขับของ Power Amp นะครับ อ่าถ้าเป็นตัว เอ็ม ที สี่พันสี่ อ่า รุ่นรุ่นก่อนนะครับผมไม่มี Mark ทู กำลังขับก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มต่อหนึ่ง Channel นะครับอ่าถ้าพอมาเป็นตัว Mark ทู กำลังขับก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น หกร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มต่อหนึ่ง Channel นะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผม เอ็ม ที สี่พันแปด Mark ทู อ่าถ้าเป็นตัว สี่พันแปด ตัวก่อนนะครับผมก็จะเริ่มต้นที่ แปดร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มอ่าพอมาเป็น Mark ทู ตัวนี้ก็เพิ่มกำลังขับมาเป็น หนึ่งพัน วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ นี่เดี๋ยวดูกำลังขับของ Power Amp นะครับ กำลังขับเพิ่มขึ้นนะครับผมตัวนี้ นี่ ตัว สี่พันสี่ นะครับผมก็คือนี่หกร้อย วัตต์คูณสี่ที่ แปด โอห์มนะครับ เก้าร้อย วัตต์คูณสี่ที่ สี่ โอห์มนะครับผมบิด แปด โอห์ม หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ ตัว สี่พันแปด Mark ทู ก็ พัน วัตต์นะครับผม พัน วัตต์คูณสี่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์คูณสี่ที่ สี่ โอห์มนะครับ พัน วัตต์คูณสี่ที่ แปด โอห์มนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือกำลังขับเพิ่มขึ้นนะครับผม เพิ่มขึ้นสองเท่านะครับผมก็คือ จาก แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน วัตต์ต่อหนึ่ง Channel แล้วก็ จาก สี่ สี่ร้อย นะครับผมก็เพิ่มเป็น หกร้อย วัตต์ต่อหนึ่ง Channel นะครับสำหรับตัว Power Amp ตัวออกใหม่นะครับ ก็นำมารีวิวไว้ให้กับพี่ๆนะเผื่อมีท่านใดสนใจหาสินค้าไว้ใช้งานนะครับผมสินค้าใหม่มือหนึ่ง อ่าเป็น Power Amp สี่ Channel ประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับอ่ะว่าด้วยเรื่องราคานะครับผมราคา เอ่อ เอ็ม ที สี่พันสี่ Mark ทู นะครับผมตัวนี้เปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า สี่พันแปด เอ็ม เค ทู นะครับผมก็คือ Mark ทู นั่นเองนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทอ่า ท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับตัว Power Amp สี่ Channel นะครับอ่ะสินค้ามือสองหายากนะครับผมช่วงนี้อ่ะ นำตัวสินค้าใหม่มารีวิวให้ชมกันนะครับเผื่อมีท่านใดสนใจ อ่ะสินค้าตีเปลี่ยนแลก turn ได้นะครับผมสินค้าตีเปลี่ยนแลก turn ได้ทุกชิ้นนะครับมี Power Amp เก่าๆไม่ได้ใช้งานนะครับผมติดต่อ add ไลน์มาได้เลยเบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า ตีเปลี่ยนแลก turn Power ตัวใหม่ไปใช้งานได้นะครับผมคุยราคากันหลังไมค์ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่จะ ตีเปลี่ยนแลกสินค้ากันนะครับผมสำหรับตัว Power Amp มีมาให้ชมนะครับเดี๋ยวลองทดสอบฟังเสียงดูสักนิดนึงนะครับ ดูกันที่ตัว เอ็ม ที สี่พันสี่ Mark ทู กันก่อนนะครับผม Channel A Channel ที่หนึ่งครับ ต่อกันที่ Channel B Channel ที่สามนะครับ Channel ที่สี่ครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว เอ็ม ที สี่พันสี่ Mark ทู อ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่ เอ็ม ที สี่พันแปด Mark ทู กันบ้างนะครับ ตัวนี้ on เครื่อง อ่ะดูกันที่ Channel A ครับ Channel ที่หนึ่ง Channel ที่สองครับ ต่อกันที่ Channel ที่สามครับ Channel ที่สี่ครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้อ่ะ รีวิวเบื้องต้นให้กับพี่ๆนาๆของเราได้รับชมกันนะครับเป็น Power Amp ตัวใหม่สี่ Channel เอ็ม ที สี่พันสี่ Mark ทู และก็ตัว เอ็ม ที สี่พันแปด Mark ทู เดี๋ยวมารีวิวด้านหลังเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ด้านหลังของตัว Power Amp นะครับผม อ่าก็ดูกันที่สัญญาณ Input กันก่อนนะครับผมนี่สัญญาณ Input สัญญาณ Link นะครับอ่าตรงนี้ก็เป็น แยก Speakon นะครับ ข้างละสองนะครับอ่าด้านบนเราสามารถนะครับผม อ่าสองช่องนะครับหนึ่ง สองเราสามารถเลือกความถี่นะครับผมว่าจะให้ขับอะไรได้นะครับตัวนี้ นี่ sub นะครับกลางแหลมได้นะครับนี่เลือกได้เลยนะครับตัวนี้เป็น channel ที่สามที่สี่นะครับเลือกได้เลยนะครับว่าจะให้ขับเบสกลางแหลมนะครับอ่าตัวนี้ก็คือข้อดีนะครับผมของตัวใหม่นะ อ่าพี่พิจารณาอยากให้อ่า channel หนึ่ง สองขับเป็น sub bass ก็เลื่อนสวิตช์มาตรงที่ sub ตรงนี้นะครับ นี่ ขับกลางขับแหลมนะครับผมนี่ เลือกได้เลยนะครับผมจะแบ่งเป็นหนึ่ง สองกับสาม สี่นะครับอ่า ข้อดีของตัวใหม่นะครับผมก็คือกำลังขับสูงขึ้นนะครับแล้วก็มี เลือกความถี่นะครับว่าจะให้ขับเป็น sub bass กลางแหลมนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะได้นะครับประมาณนี้นะครับผม สนใจสินค้าติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมราคาก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทอ่ะ สำหรับท่านใดสนใจสินค้าก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม เอ เอ็น Studio N Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า สวัสดีครับ